โหนี่ Pagani Zonda 2คันเลยนะฮะคันนู้นฮะ Big Bird Big Bird นี่ชื่อดังมากนะครับคือเจ้าของคันเดียวกับคันนี้นะฮะความฝันของเด็กผู้ชายนะฮะ มันอยู่ข้างหน้าเรานี้แล้วฮะคนนี้เขาบอกว่าเจอฮีเตอร์นะครับโอ้โหโอ้โห ซัดหนักเหลือเกินครับโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้ไปซัดมาพาตำรวจไปด้วยนะฮะตำรวจชอบใจครับยิ้มครับโอ้โห แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Instagram PB Supercar Photography นะครับ เราอัปเดตรูปใหม่ๆ รถใหม่ๆ เราอัปเดต Story ตลอดนะครับผม อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับ 6:40 นาทีโอ้โห เช้าเหลือเกิน ไปแล้ว เดี๋ยวไม่ทันนะฮะ เราก็เข้ามาใกล้ downtown ขึ้นอีก พอสมควรนะครับ ตึกที่สูงที่สุดคือในแอตแลนตานะครับ แล้วก็เคยติดอันดับสูงที่สุดในอเมริกาปัจจุบันก็อาจจะร่วงไปไกลนะก็คือตึกที่เป็นหัวดินสอแหลมๆกลางจอเลยนะครับ นั่นคือตึกของ Bank of America นั่นเอง ตอนนี้เป็นหน้าหนาวนะ จะเห็นได้ว่าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลย นี่6โมงเกือบ7โมงแล้วก็ยังมืดเลยนะฮะ เอาละฮะก็มาถึงแล้ว โหคนมาแต่เช้าเหลือเกินนะฮะเรียกว่า มาพร้อมกันตั้งแต่ ยังพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย7โมงเช้านี่คือ มากันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ไปถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ยังนั่งอยู่ในรถเพราะว่าหนาวเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่จริงนะครับน่าประมาณสักประมาณ 15-20 นาทีหลังจากนี้นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าขอรวมตัวทุกคนกันอยู่ในนี้ก่อนนะฮะรถก็มาเยอะแล้วฮะด้านนี้มี 570S นะฮะ Huracan 911 Turbo โอ้โห GTR เสียงแรงๆอย่างนี้ต้อง GTR แน่นอนนะฮะ Huracan คันนี้ ท่อแปลกครับเพราะว่าปกติเนี่ยท่อของ Huracan อยู่ด้านล่างฮะแต่ตอนนี้ขึ้นมาด้านบนเรียกว่า น่าจะมีการปรับแต่งอะไรเหมือนกันนะฮะคันนี้ ด้านนี้ก็มี GTR มาจอด 2 คันนะครับ สีขาวเหมือนกันฮะ 1 2 R8 เปิดกระโปรงหน้าครับ ไม่ได้โชว์ของ เอ้ยไม่ได้โชว์เครื่องฮะเครื่องอยู่ด้านหลังฮะ โอ้โห เป็นเสียงที่ผมชอบเหลือเกินนะฮะ MC บอกเลยว่า V8 โอ้โห สุดจัดโอ้โห นี่เกียร์โอ้โห ตอนนี้ครับผมก็ออกมาแล้วนะฮะเรียกว่ามากันเยอะเหลือเกินนะครับมีทั้ง Lambo นะฮะ เรียงกันด้านนู้นแล้วก็มีแมคคาเรนนะฮะเรียงกันด้านนี้นะฮะรถนอกเหนือนะครับไม่ค่อยมีใครเหมือนนะฮะพาไปดูตั้งแต่คันแรกฮะโอ้โหคันนี้ Aventador S นะฮะสีขาวเปิดประตูมาเรียกว่าหล่อเหลือเกินนะครับคือเปิดปีก ขึ้นมาเลยนะฮะมี McLaren 570S นะฮะ Aston Martin DBS Superleggera นะฮะ Porsche GT3 ครับ BMW i8 นะฮะ Audi R8 ด้านโน้นนะฮะมี360มาใหม่ๆโอ้โหคันนี้นี่ แต่งเรียกว่าแรปอย่างเท่นะครับโอ้โหเด่นเหลือเกินนะ430ครับ เสียง V8 ดังๆเลยนะตัว Spider ครับ โอ้โห เรียกว่าดังเหลือเกินฮะ เจ็ดชุดนะฮะโอ้โห โอ้โห เบิ้ลกันหนักเหลือเกินนะโอ้โห ดังเหลือเกินนะโอ้โห โอ้โหแข่งกันเบิ้ลนะฮะโอ้โห โอ้โห บอกเลยว่าโคตรดังนะครับโอ้โหตัว 570S เขาบอกว่า700เข้ามานะคันนี้โอ้โหมีรถกัน โอ้โห จัดกันหนักเลยนะโอ้โห
You don't have to try it. It's just like a magnet. You have me like gravity.
ด้านโน้น Open S มานะฮะโอ้โหเสียงเรียกว่า V12 เนี่ยทุบมาตั้งแต่บอกว่าหน้าปากซอยนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวคามานะฮะเรียกว่าใหม่เหมือนกันดูนะฮะ Fisker นี่ ผมบอกเลยนะครับเป็นรถที่ออกแบบสวยดีนะฮะแต่ว่าบริษัทอาจจะขายได้ไม่ค่อยโหดมากเท่าไหร่ก็เลยมีช่วงหนึ่งที่เขาเลิกผลิตไปเลยนะฮะ Fisker Karma ครับสวยจริงๆนะฮะผมจะพาไปดูข้อแตกต่างนะฮะสำหรับ2คันนี้ครับคันแรก กับคันนี้นะฮะคันนี้คือ992นะฮะคือตัวใหม่สุดตัวนี้เป็น ตัว911 991นะฮะคือจะเห็นผมจะพาไปดูข้อแตกต่างนะอย่างแรกสุดคือไฟหน้านะฮะที่จะเห็นความชัดเจนนะฮะ LED ตรงนี้นะฮะ เทียบกันนะฮะความแตกต่างชัดเจนแล้วก็ตัว front grille ก็แตกต่างกัน แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูภายในกันเลยดีกว่าอันนี้คือภายในของตัวใหม่กว่านะฮะคือตัว 992 ซึ่งตัว 992 เนี่ยจะเห็นได้ว่าจอเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนขึ้นมาแล้วก็เป็น toggle switch เรียงกันเลยนะฮะจะแตกต่างกันแล้วก็จอจะเป็นดิจิตอลด้านซ้ายด้านขวานะฮะของทาง 992 ผมพาไปดู 911 นะฮะ 991 นะฮะดูครับ เห็นได้ว่าจอก็จะออกมาอยู่ตรงกลางหน่อยแล้วก็จะไม่มี toggle switch นะฮะแล้วก็จอตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นจอปกตินะฮะจะไม่ใช่ตัวดิจิตอลเหมือนทางตัว 992 นะฮะ
Leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me home?
โหนี่ Pagani Zonda 2คันเลยนะฮะ ซึ่งในประเทศไทยหาได้ไม่ง่ายนะฮะ คันซ้ายเป็น Zonda S ตัวนี้เป็นตัว Roadster นะฮะโอ้โหสุดจริงครับ เรียกได้ว่าของโหดมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปถ่ายรอบๆก่อนนะฮะ ตัวนี้ คืออเมริกาเนี่ย ปัญหาคือ Zonda เนี่ยไม่มีวางจำคือไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยมีใครขับออกมานะฮะ เป็น Zonda S ทั้งคู่นะฮะ Zonda S กับตัว S Roadster นะฮะ โห สวยจริงๆครับ โหดจริงๆนะฮะ ดูครับที่มีอีกนะฮะสำหรับ Pagani McLaren 720S ตัว Spider นะฮะ แล้วก็มี McLaren อีก 3 คันนะฮะ แต่ขอโฟกัสกับนี้ก่อนนะฮะโอ้โหสุดจริงครับ มีคนถ่ายเยอะเลยนะฮะ ผมเดินไปด้านนู้นหน่อยดีกว่าฮะ มี อันนี้ชัดนะครับ เจ้าของก็คือทาง Sparky นะฮะ โอเคนะฮะ นี่ตัวคันนึงเปิดประทุนนะฮะ คันนึงเป็นหลังคาแข็งครับ Zonda นะฮะ ทั้งคู่ครับ Zonda S ทั้งคู่นะฮะ แล้วก็เป็น Pagani Huayra นะฮะ ที่ผมรู้สึกว่า คันนู้นฮะ Big Bird Big Bird นี่ชื่อดังมากนะครับ คือเจ้าของคันเดียวกับคันนี้นะฮะ Kingtasma แล้วก็ The King แล้วคันนี้ก็ Huayra Roadster เหมือนกันฮะ คือ Roadster 2 คันซ้าย อันนี้เป็น BC แล้วก็ตัวนี้เป็น Huayra ธรรมดานะฮะ เรียกได้ว่าสุดจริง ๆ นะฮะ โหดมาก ๆ นะฮะ ผมพาไปดูเพิ่มเติมดีกว่า นี่นะฮะ คันนี้ The King Kingtasma ครับ อันนี้ BC นะฮะ ตัวนี้ธรรมดา ตัว 2 ตัวเป็น Roadster นะครับ คันหนึ่ง Big Bird นะฮะ คันนู้นชื่อดังมากและยังไงเราก็ได้เห็นอีกแน่นอนฮะ คันนี้เป็นตัว Roadster อีกเหมือนกันฮะ สวยจริงๆครับ โหดมากเลยนะฮะ Zonda S 2 คันครับ สวยจริงๆครับ โอ้โห เด่นจริงนะสำหรับ Veyron เดี๋ยวผมต้องไปถ่ายใกล้กว่านี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ขอจอดก่อนนะครับ
Tell me what to do.
นี่คือ Veyron นะฮะบอกเลยว่าในสมัยปี 2000 ต้นๆ ถึง 2010 นะฮะ นี่คือความฝันของเด็กผู้ชายครับเพราะนี่คือรถที่เร็วที่สุดในโลกนะฮะในสมัยนั้น นอกจากนี้นะฮะหลังจากตัวที่ Veyron เนี่ยก็จะมี Veyron Super Sport นะฮะที่สามารถทำลายสถิติโลกได้เช่นกันความฝันของเด็กผู้ชายนะฮะ มันอยู่ข้างหน้าเรานี้นะฮะ Bugatti Veyron นะครับบอกเลยว่าที่ไทยจะหาดูได้เนี่ยยากมากเลยนะฮะโอ้โหสุดจริงนะฮะกับสีเทาๆอันนี้นะฮะไปรับมาเดิมน่าจะเป็นสีแดงนะถ้าผมจำไม่ผิดโอ้โหสวยเด็ดเหลือเกินนะฮะผมว่าเท่คันนี้นะฮะ คือสัญลักษณ์ Bugatti นะฮะไม่มีนะครับเดี๋ยวผมชี้นะครับกลายเป็นสัญลักษณ์ Amazon นะฮะโอ้โห แปลกเลยนะฮะปกติเขาอยากได้สัญลักษณ์ Bugatti กันนะฮะแต่คันนี้เขาบอกว่าไม่เอานะครับผมคนนี้เขาบอกว่าเจอ ฮีเตอร์นะครับโอ้โห <laughs> เรียกว่าเครื่องร้อนๆอย่างเงี้ยนะฮะเครื่อง16สูบ ร้อนๆอย่างเงี้ยนะฮะต้องเอามือ ตอนนี้อากาศวันสัก5องศาเซลเซียสนะโอ้โห <laughs> เปิดรถแล้วนะฮะ โอ้โห ซัดหนักเหลือเกินครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้ไปซัดมาพาตำรวจไปด้วยนะฮะตำรวจชอบใจครับยิ้มครับโอ้โห บอกขอหนักๆสักรอบจัดให้นะฮะ โอ้โห NSX บอกเลยครับว่าคันนี้นี่โอ้โหตัวฝากระโปรงด้านหน้านี่เหมือนเป็นตัว wrap ตัวคาร์บอนมานะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยเราเคยเจอแล้วครับอยู่ในคลิปที่ดูตามด้านบนเลยนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยใช้สีโทนสีดำนะครับตัดด้วยสีแดงนะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยตัวคาลิเปอร์เนี่ยใช้สีดำนะฮะ NSX ข้อที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง NSX ฮะคือการใช้เครื่องวางกลางครับที่อยู่ด้านหลังซึ่งแตกต่างกับตัวอื่นอย่างพวกตัวไม่ว่าจะเป็นตัว GTR นะฮะหรือว่าจะเป็น RX-7 อะไรพวกนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยจะใช้เครื่องวางกลางด้านหลังนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง NSX ตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ตัว NSX ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่ายังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมครับแล้วก็แรงม้ามาพร้อมกับ500กว่านะฮะเรียกว่าแรงเหลือเกินนะฮะ นานๆทีจะมีเบนลี่มานะครับนี่ก็คือตัวเบนลี่มูซานนะฮะเรียกว่า เด็ดเหลือเกินนะฮะสีเทาอีกแล้วนะครับ พร้อมกับใส่แม็กสีดำนะฮะหล่อเหลือเกินนะฮะสำหรับคันนี้คือข้างในหรูแต่ข้างนอกนี่เถื่อนนะ <laughs> บอกเลยว่าการแต่งสไตล์นี้ที่ไทยอาจจะหาไม่ง่ายนะฮะแต่ที่อเมริกามีอยู่เรื่อยๆนะฮะ คนอเมริกันเนี่ยชอบแนวพวกแบบโรลส์รอยเบนลี่แล้วก็แต่งแบบหนักๆอย่างนี้นะฮะโดยเฉพาะคนทางใต้ที่นี่นะฮะ แล้วก็ตัว 570S นะฮะโอ้โหเสียงท่อดังเหลือเกินคันนี้ผมว่าไปเปลี่ยนท่อมาแน่ๆเลยนะฮะ วิงเท่ๆเหลือเกินนะฮะล้อที่ใครๆหลายคนก็รู้จักนะครับ Forgiato นะฮะแต่คันนี้เนี่ยบอกเลยฮะเบนลี่ของผมเนี่ยแม็กน่าจะ20นะฮะถ้าจำไม่ผิดหรือ19เนี่ยแหละคันนี้นะฮะจัดไป24โอ้โหโคตรใหญ่ครับแต่ถามว่าเข้ากับรถไหมเข้ามากๆเลยฮะเพราะว่าเป็นรถที่ฐานล้อใหญ่นะครับแล้วก็คันนี้ยางบางด้วยเรียกว่าโอ้โหเหมาะสมกับรถจริงๆนะฮะ โอเคนะครับก็จบไปแล้วสำหรับวันนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ PB Supercar ครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ติดตาม IG ของเราด้วยนะครับผมภาพ PB Supercar ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม